หลังจากที่ซื้อนักเตะเข้ามาเพียบเลยนะครับผมมีรายงานล่าสุดนะจากปีเตอร์ลัสเลอร์นะครับผมจากไทม์นะมีการบอกว่าเชลซีอาจจะติดปัญหานะลงทะเบียนนักเตะที่ซื้อมาใหม่เนี่ยไม่ได้ ถ้าในกรณีที่ว่าตัวเลขนะครับผมของบัญชีซื้อขายเนี่ยมันยังไม่เป็นบวกนะคือต้องบอกแบบนี้กฎของฟีฟ่าเนี่ยไอตัวใหม่ที่เข้ามานะครับผมในกรณีที่ว่าสมมุติอย่างเช่นเซเลียมดีแลบชูอัลเปโดนะเจมี่คิทเทนหรืออะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยสัดส่วนอะไรต่างๆมันจะถูกแบ่งไปตามไม่เกินกฎห้าปีใช่ป่ะแต่พอกฎไม่เกินห้าปีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยบวกลบแล้วเฉลี่ยกันไปเนี่ยอย่างดีแลบซื้อมาสามสิบล้านอ่ะอยู่ได้ห้าปีก็จะต้องหกล้านปอนด์ประมาณอย่างนั้นและทีนี้ตัวใหม่ที่ซื้อเข้ามาเยอะแยะเลยเนี่ย เอส เอ อะไรต่างๆด้วยนะพอจะลงทะเบียนเนี่ยอาจจะติดปัญหานะในกรณีที่ว่าอ่ะเนี่ยเขาก็คิดมาให้เลยว่าประมาณหกสิบล้านปอนด์เนี่ยจะต้องมีบัญชีที่ขายออกไปด้วยซื้อเข้ามาเยอะบัญชีขายก็ต้องดีด้วยเหมือนกันนะหกสิบล้านปอนด์เอาจริงๆไม่ใช่ราคาที่ปล่อยไม่ได้นะคิดดูนะมีข่าวนะว่าเชลซีจะปล่อยดิซาซี่ให้กับบียาริลยี่สิบหกล้านปอนด์อ่ะหรือประมาณแบบหรือมีตัวอื่นเนี่ยเรนาโตเวกาเอ็นคุนคูเฟลิกอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเคยผมเคยพูดไปแล้วนะว่าการจะขายนักเตะของไปที่เรามีอยู่เนี่ยการจะขายนักเตะออกไปเนี่ยโอ้โหมีมีได้ประมาณสามร้อยล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำนะคิดง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะคิดดูนะขายเกป้าไปแล้วใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวน่าจะมีขายมาดูเอเก้ได้อีกแล้วจะขายคนอื่นไปได้อีกเนี่ยหกสิบล้านปอนด์ไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเชลซีเนี่ยจะจัดการยังไงนะครับผมคืออะไรต่างๆเนี่ยน่าจะต้องแบบผ่านคัพเวิลด์คัพไปก่อนผ่านสโมสรโลกไปก่อนถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยไปว่าเรื่องขายกันอีกทีน่าจะเป็นแบบนั้นนะอ่ะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะเอาตัวรอดในเรื่องตรงนี้ไปได้หรือเปล่าไม่ต้องห่วงแน่นอนผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับ